สวัสดีค่ะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราได้มีการแนะนำนะคะ ตัวกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่นเซต210 ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำนะคะ องค์ประกอบของตัวกล้องนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นกันค่ะ สำหรับองค์ประกอบของตัวกล้องนะคะ ยี่ห้อ Sokkia รุ่นเซต210 นะคะ องค์ประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวฐานตั้งกล้องนะคะ ฟุตสกรูนะคะ ทั้งหมด 3 เสาค่ะ จะมีลูกน้ำฟองกลมนะคะ แล้วก็ลูกน้ำฟองยาวนะคะ พร้อมหน้าจอแสดงผลนะคะ แบบ LCD นะคะ 2 หน้าจอค่ะ หน้านี้นะคะ หน้าที่ 1 แล้วก็จะมีหน้าที่ 2 นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เลนส์ส่องหมุดนะคะ ตัวล็อกตัวกล้องนะคะ ตัวปรับละเอียดลิปดาฟิลิปดาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเลนกระดกนะคะ แล้วก็ตัวปรับ เส้นสายใยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ส่องนะคะ แล้วก็มีเลนหยาบค่ะ ตัวกล้องนะคะจะใช้งานเป็นแบตเตอรี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ด้านข้างนะคะก็จะมีนะคะเป็น ที่เสียบนะคะ สายดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ หรือจะเป็น ที่เสียบสายชาร์จนะคะ สามารถชาร์จกับตัวเครื่องได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะ แนะนำปุ่มการใช้งานนะคะ อันดับแรกนะคะ ปุ่ม สีส้มตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะคะ เราจะเปิดเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอค่ะ นี่ไฟหน้าจอก็จะโชว์ออกมานะคะ ต่อไปค่ะปุ่ม FFT ตัวนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ ESC จะเป็นปุ่มกดออกนะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนเพจหน้าจอค่ะ ให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ P2 P3 ค่ะ ต่อไปค่ะปุ่ม BS นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม ลบนะคะ ข้อมูลหรือว่าตัวหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มลูกศรขึ้นลงนะคะ ซ้ายขวาค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะจะมี ปุ่มใช้งานนะคะ F1 ถึง F4 ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มตกลงเข้าใช้งานคำสั่งต่างๆนะคะ สำหรับ F1 นะคะ DIS นะคะจะเป็นโหมดการยิงวัดระยะนะคะ F2 ค่ะ SHV ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยน โหมดการอ่านค่าต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ SHV ต่อไปค่ะ F3 นะคะ ก็จะเป็น0เซตนะคะ ต่อไปค่ะ F4 นะคะเป็น Call ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Call นะคะ มาในส่วนหน้าที่ 2 นะคะ F1 ก็จะเป็นเมนูนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะ สำหรับโปรแกรมต่างๆตัวนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำการใช้งานคลิปถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะในส่วนของ F2 นะคะจะเป็นทิวนะคะก็คือทิวเซนเซอร์นะคะ จะเป็นค่าชดเชยค่าตัวกล้องนะคะ ต่อไปค่ะ F3 นะคะ H.ang ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่ามุม azimuth นะคะ ต่อไปค่ะ EDM นะคะจะเป็นการตั้งค่าโหมดการยิงนะคะ ชนิดเป้านะคะ ต่อไปค่ะเราจะเปลี่ยนไปหน้าที่ 3 นะคะ MLM ค่ะก็จะเป็นโปรแกรมการใช้งานนะคะ F2 ค่ะ Offset ก็จะเป็นการใช้งานนะคะ F3 ค่ะ R/L ก็จะเป็นหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ F4 ค่ะ H-O ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม Setting Out นะคะ หรือว่าโปรแกรม HO นะคะ ค่ะสำหรับ วิธีการปิดเครื่องนะคะ เราจะกดปุ่มเปิดไฟแล้วก็ปุ่ม on พร้อมกันนะคะ เพื่อทำการปิดเครื่องค่ะ